Ah, Charlie. Ow! Ow, Charlie! Ow! <laughs> Charlie, that really hurt.
อย่าบอกนะครับว่าคุณยังไม่ได้เห็นคลิปนี้ เพราะว่ามีคนดูทั่วโลกเกินกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านคลิกเข้าไปแล้ว เป็นภาพของพี่น้องสองคน คนน้องชื่อชาลีที่ดันไปกัดนิ้วพี่ชายเข้ากลายเป็นเรื่องขำๆที่ชาวเน็ตชอบใจ แต่จำภาพนี้ไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าไป search หาแทนที่จะเจอของแท้ จะกลายเป็นคลิปเลียนแบบแทนครับ
Ouch, Charlie. Ooh. Ah.
Ow! Ow, Charlie! Ow!
Charlie, that's really hard.
ส่วนคลิปนี้เป็นการเลียนแบบยากสักหน่อยนะครับ เพราะเป็นการแสดงชื่อ Evolution of Dance ของนายจัดสันเลียบบี้ ภายในเวลา หก นาที ภายในคลิปจะเห็นการเต้นหลากหลายรูปแบบของศิลปินชื่อดังในยุคต่างๆ คลิปนี้มียอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคลิกเลยทีเดียวครับ เด็กน้อยอีกคนที่ตอนนี้คงจะมีอายุ สี่ถึงห้า ขวบแล้ว เพราะว่าคลิปอันนี้อัปโหลดตั้งแต่ปี สองพันหก ปัจจุบันมียอดคลิกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านเป็นผลงานที่น่าภูมิใจตั้งแต่ยังเด็กเลยทีเดียวนะครับ แหมดูแล้วไม่ต้องออกแรงอะไรมากจริงๆ แค่หัวเราะอย่างเดียวครับหนูน้อยคอนนี่ทอบอตเมื่อยังไม่ครบ เจ็ด ขวบดีนะครับ ได้มีโอกาสขึ้นเวที Britain's Got Talent ทีวีโชว์ที่โด่งดังในอังกฤษ หนูน้อยคนนี้ได้โชว์ความสามารถสดใสของเสียงเพลง Somewhere Over the Rainbow แบบที่ไม่ต้องใช้ดนตรีประกอบสักชิ้น ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเสียงใสๆแบบนี้ชนะใจกรรมการและคนดูไปอย่างท่วมท้น ขณะเดียวกันก็มียอดคลิกชมคลิปนี้มากถึง แปดสิบห้า ล้านคลิกจนถึงปัจจุบัน จากที่เห็นมาตั้งแต่ต้นดูเหมือนว่าความสนใจที่เกิดขึ้นกับความสดใสน่ารักของเด็กๆจะสามารถเอาชนะใจคนแล้วก็ได้รับความนิยมได้ดีกว่าคลิปทั่วๆไปนั่นเองครับ
The rainbow way up high, the dreams that you dare to, dreams really do come true.